เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปดูวัวกัน อิสเบียน อิสเบียน มีแมวไปด้วย ข้ามถนน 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 เราไปดูวัวกัน ฮะ บาจิล เดี๋ยว ต้องปล่อยออกมาเป็นบางครั้ง Vi ska få komma ut också นะ ตัวดื้อ อันนี้หนูชื่ออะไร หนูชื่อเบลลูสเอาบาจิล อันนี้ก็ชื่อคุณชายบาจิล Ja, vad gör ni? Vad ska ni göra? Nej, inte bita, jag har ingenting jag ska bita. ต้องไปเอาถุงมือก่อนบาจิล ถุงมือ ถุงมือต้องมี ไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้ Hej Bertil! Hej gubben! Vi ska ha handskar. ต้องใส่ถุงมือเพราะว่า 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 อ๋อ รักมากเลยเนี่ยฮะ รักจังเลย รักจังเลย ลูกใครวะนี่ อ่ามามาไม่ยะ คุณแม่ชื่อไม่ยะ คุณลูกชื่อบาทิล ดูแขนดูขาสิ เออ ตัวใหญ่ พันธุ์ผสม อันนี้พันธุ์ผสมเชโรไล ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา บาทิล ลัตตา ลัตตาอยู่ไหน ลัตตา ดูสิคะ บาติลเห็นกล้องใช่ไหม เห็นกล้องใช่ไหม เห็นกล้องใช่ไหมนี่ เห็นกล้องใช่ไหม หอมกันไหนดูสิ หนูชอบให้เกาตรงนี้ เกาตรง เกาตรงนี้ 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 โอ้ยทำไมขึ้น ฮะ ดูสิไหนดูสิ Jag går in idag.
วัวเราต้องเอาออกมาเป็นบางครั้งเพราะว่า ให้เขาชินกับอากาศหนาว เขาคลอดอยู่ในคอก เอาออกมาประมาณชั่วโมง สองชั่วโมง Var ute ibland. Ja, du var ju ute ibland. Och springa lite. Mm. Så vänja sig med sådana kall, såna kall väder, va? Eller hur? Det får du göra. Åh, det är fin kille. Så fin kille mamma har. Jättefin kille. Jättefin kille. ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มาแล้วนี่ รอไหม เนี่ย หนูชื่ออะไรไหนพูดก่อน <laughs> หนูชื่ออะไร ชื่อบาทิลเหรอบาทิลอ๋อได้บาทิล บาทิลทำอะไร บาทิล เฮ้ยบาทิล เฮ้ย ยาเฮ้ย เฮ้ย ไม่ชน ไม่เอา เบลลูส เบลลูสทำอะไรลูก เบลลูส นี่ดูสิ บาทิล เบลลูสบาทิลห้ามถีบนะ เบลลูสจะชอบถีบเฮ้ยเบลลูสเฮ้ยกับมันเดี๋ยว ตัวดื้อดื้อ เบลลูสดื้อ เบลลูสจะชอบกระโดด ขนาดประตูสูงเมตรกว่ามันยังกระโดดข้ามได้เลย เนี่ยจ่าฝูงไปเลยนะ ไปเลยถอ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 ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน หืม อร่อยไหมย่าน่ะอร่อยไหมอออกมาวิ่งบ้างออกมาวิ่งเป็นบางครั้งบางคราว ห้ามตีบนะ อืม ลูกวัวรุ่นนี้จะมีหกตัว อีกสองจะจะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่เพิ่งเดือนกว่าเองแต่เขาตัวใหญ่ อ๋อบาทิลลัดดา ลัดดา ลัดดา นี่ก็ดื้อไม่ใช่เล่น
Green and yellow basket, I wrote a letter to my love, and on the way I
สวัสดีครับ กัตติกัตติ กัตติกัตติ ตัวนี้เบนลูสเราไม่รู้ด้วยด้วยซ้ำว่าแม่เขาท้อง พอเข้ามาใน ในคอกวัว เอ้าลูกวัวออกมา ออกมาได้ยังไง นี่แหละกิจวัตรประจำวันถ้าอยู่บ้านไม่ได้ทำงานประจำก็จะดูแลวัว เดินสำรวจรอบๆว่าสายไฟ ทำงานไหม เดี๋ยวไปดูสายไฟก่อน เดี๋ยวไปดูน้ำที่ท่วมอีกฝั่งหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเดินดูสายไฟ ตรงนี้มีไฟอยู่ไปต่ออีกหลายที่ บางที่ก็จะตัดออกเพราะว่าวัวเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น โอ๊ย
ตรงนี้คิดว่าจะปลูกสตรอเบอรี่
เดี๋ยวดูก่อนโครงการ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราไปดูต้นไผ่ เราไปดูต้นไผ่ก่อน
ต้นไผ่ที่ซื้อมาไม่รู้ว่ามันเป็นไผ่ประดับหรือไผ่อะไร แต่ว่า เสิร์ชดูในชื่อชื่อใน Google มันก็น่าจะ กินได้ มันก็น่าจะใหญ่ แต่เพิ่งลงเมื่อ ปีที่แล้ว พันธุ์อะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆ ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร ลองเอาไปเสิร์ชดูใน Google เป็นพันธุ์ไผ่พันธุ์ญี่ปุ่น ฮะ เป็นไผ่พันธุ์นี้ ต้นเขายังเล็ก รอดไม่รอดไม่รู้ ทดลองซื้อมาดู กอนี่ก็พันสี่ พันสี่ร้อย